มาส่งลูกเป็ดนะครับ พี่เขามาจากอุบล อำเภอตะการนะครับ นัดเจอกันที่อเมซอนน่าจะรถคันสีส้มนี่แหละ น่าจะใช่นะครับ แกมาละแกมาละแกเห็นรถผมแล้ว แกเห็นรถผมแล้ว นี่นะครับ สวัสดีครับ ได้ว่าหลายดิห้ามจมกันเด้อ เพราะว่า
ค่ะ
ซุ่มเขาหนาฟ้ามันหลายแล้วผมโบยังบ่ได้หลายความ
ค่ะ
<laughs> ต้องเข้าใจกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้ายังเอาอีกครับ
ค่ะ
เป็นไงบ่
ใหญ่อยู่พี่ทอม
ไงอยู่เนาะ
ค่ะ
เลี้ยงให้มันรอดเด้อ
ค่ะ
อากาศหนาวๆแบบจังไรบุเนาะ
แม่น
อากาศตะยานรถบาทอากาศแบบ ก็ไปจอดมองอัพเจ้าของหักแท้ <laughs> ใครอยู่ดอกมันมีอันนั้นคุ้มทั้งหลังอยู่
ค่ะ
ถือว่าไงเติบอยู่เนาะบ่น้อยเนาะ
ค่ะ อืม เป็นตาฮัก ทำรังเรา100โตบ่คะนี่
80ครับ
อ๋อ
ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงเสียววะ
ฮะ
เสียววะ
ไหน
เสียววะโทรมาหรอบ่รับเหมือนหลายๆสาย
ฮะ
เคยเบิ่งเพจเบิ่งเฟซผมบ่
เคยเบิ่งอยู่ค่ะ
ผมประกาศว่าเบอร์หายเหมือนในโทรศัพท์
อืม
ได้เบิ่งเทียบบ่แต่เจ้าโทรมาข่อยบ่รู้ดิว่าเป็นเบอร์เจ้า <laughs>
บ่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มัดจำนะที่มัดจำเป็ดไว้ จักเดือนแล้วจักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าเป็นปะ
ค่ะ
ตรงนัดยุ่นปะตรงมือนัดยุ่นปะ ผมบอกปลายเดือนนี้เห็นปะ
เออ
แม่นค่ะ
แม่นปะผมบอก
แมนแมน
แม่น
กับปลายเดือนนี้เห็นปะ
ค่ะ
แมนแมน
<laughs> ที่จริงอันบอสอยากให้มาเอาเด้พอมันหน่อย
แมนอยู่ครับ
เพราะเจ้าข่อยยังยันเสียคำบอกไหม
เวลาอย่างนั้นได้จักหามื้อแล้วผมอยู่ทั้ง
บ่แมนปริมาณเป็ด
จำนวนมันน้อยโต
จำนวนมันหน่อย
โอ้
คือ
มันน้อยบ่เด้อ
มันน้อยโตแล้ว ไหวไหม
ยังไงล่ะคือ
แต่อันนี้มันจะ
ผมไอ้ยานผมเสียคำบอกนะแล้วก็ซึ่งผมสิไปประเทศลาวที่จริงว่าสิเอาไปดักอยู่พุ่นก็ได้
เออตัวผลแล้วมันไข่
แต่อย่างมันตาย
แม่นอยู่
พอต้องไปขึ้นเป็ดก่อนไหมครับ
โอ้แม่น
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่มัดจำไว้อันนี้คือเจ้าสุดท้ายนะแล้วตอนนี้ผมไม่รับมัดจำจากใครแล้วมันกดดันตัวเองนะครับ <laughs> เพราะว่าทุกอาทิตย์จะมีคนเข้าที่ฟาร์มตลอดและแทบทุกวันนะครับถ้าเราไม่ให้คนที่เข้าหน้าฟาร์มมันก็จะโดนด่านะครับตอนนี้เริ่มโดนด่าเยอะแล้ว ลูกเป็ดจะมอมนิดนึงเพราะว่า เหมือนกับยังไงอ่ะเหมือนกับช่วงนี้กำลังกินเก่งนะครับ
อืม
นี่นะครับ แล้วก็ที่ฟาร์มจะกกแก๊สนะครับมันก็เลยจะแห้งเร็ว กกเตรียมไปละหลอดไฟยัง
หลอดไฟ100 วัตต์นะ6หลอดอยู่หั่น
ไหนยี่ดอกบ่หลายตัว ใส่คือว่าใส่200ไปแล้วแน่
ไปซื้อแล้วมันบ่มีเห็นมีร้อยที่ตอนไปซื้อ
เอาขึ้นรถเลย บ่ขี้ไรเนาะลูกเป็ด
เออ
ค่ะ
เบิ้งบ่นี่คือว่าเบิ้งจักเทีย
ใช่ก่อน
เบิ้งบ่เจ้าเบิ้งไปลูกเป็ดอะ <laughs> อันนี้เราถ่ายกันขำๆนะครับคืออยากจะให้รู้นะว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะผมจะรับมัดจำจากใครเนี่ยมันได้เยอะมากแต่คือยังไงอ่ะผมไม่กล้ารับอันนี้คือเจ้าสุดท้ายแล้วนะครับเอาเงินมาทิ้งไว้ให้เจ้าบาทก่อน 8,000 นี่เนาะ
ค่ะ
8,000เดือนกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> ลองคิดดูแล้วครับอันนี้เอาเงินมาทิ้งให้ผม 8,000 เดือนกว่าแล้วมาถึงฟาร์มนะครับ แทบสิบ่ได้นัดหมายกันเล่นบ่เขามาบ่บอกทำไมเนาะ
บอก
เข้ามาโดยไม่บอกนะครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับสุดวิสัยอะจำเป็นต้อง รับมัดจำอะเพราะมาไกลนะครับ แล้วตอนนี้ ทางฟาร์มไม่รับแล้วนะครับไม่รับมัดจำแล้วนะครับ ขอทำส่งลูกฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับ ปริมาณลูกเป็ดกับตลาดมันไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่นะครับ
นั่น
เอาไว้นี่ละไว้นี่ละไว้นี่ละได้อยู่ บางคนเลี้ยง แล้วไม่มีตลาดนะครับแต่ของผมก็คือจับคืนนะครับก็เลยไม่ต้องประกาศหา เหมือนกับยังไงเหมือนกับลูกฟาร์มนะครับ มีแต่คนอยากมาเลี้ยงให้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะให้พี่เขาอีกนะครับออกกี่ตัวก็คือจะให้พี่เขาแล้วก็แบ่งให้คนที่จองหน้าฟาร์มนิดหน่อย บอกว่าคือเปิดได้หลายทางไง
ฮะได้อยู่เด้
ค่ะ ค่ะตอนนี้ส่งขนมได้ไหมคะเขาก็เปิดเอาลงขนมลงอีกค่ะ
อ๋อ จำเลยเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย มันตีลงกับบ่ขาดไม้
บ่
บ่ค่ะพี่
เว้ย3 จักปีแล้วแท้ 3 4 5 4 ปีแล้ว5
ได้
ปีแล้วเนาะ
4ปีถึง5 ปีเลยได้พี่น้อง
อ๋อแลนแห้งๆกับว่าเป็นยังกันบ่
ค่ะ
อ๋อนี่คืออีกหนึ่งไอเดียนะครับใครที่ทำส่งขนมนะโทษนะครับ
ค่ะ
นี่นะคือเปิดปิดได้นะอันนี้คือแบบแจ่มเหมือนกันนะผมว่านะ นี่นะครับเผื่อใครมีไอเดียไปทำอะไร นี่นะครับ
พอดีเพชรกับบ่หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
ไอ้
มันตกลิ้นๆตัว
มันช่วงปราบเซียนได้เฮ็ดดีเด้อ
<laughs>
เป็ดเขาตายกันหลายเด้อ
อัน ว่ามันมี
อากาศแบบนี้มันช่วงปราบเซียนเด้บ่ค่อยโวเลนเด้
มันเนี่ยนั่นอยู่ก็มีประสบการณ์อยู่ ประสบการณ์เลี้ยงเคยเลี้ยงไก่อยู่
นั่นล่ะคือเรื่องไฟล่ะอันดับแรกเลยไฟกับน้ำซื้อยาซันฟาเมตผสมแมมเด้อ
สั้นฟ้าเหล่
ซันฟาเมตซันฟาเมต
สั้น
ซันฟาเมตผสมในน้ำกับวิตามินเข้าไปน้ำ
โอ้
นั่นละเด้อ คือเอาไปเอาเป็ดไปลงเนี่ย พักไว้ยัก20-30 นาทีแล้วให้กินน้ำผสมยากับวิตามินข้นๆ
อ่า
แล้วก็ อีกจักชั่วโมงกว่าหรือ2 ชั่วโมงค่อยให้อาหารตามหลัง
อ่าอ่า
เห็นร้านอาหารกับแวะซื้อรถ บ่ย่านบ่
ฮะ
บ่ย่านบ่บ่ย่านตลาดบ่ย่านหยังนำเขาติ
ย่านยังไง
เขาคือเลี้ยงเขาคือบ่ได้ขายกันบ่ได้หยัง
<laughs>
<laughs> คือทำการบ้านมาดีอยู่ ทำการบ้านไม่ดีวะ
แต่พอได้หยอดเนี่ยนะ
เดี๋ยวข่อยว่าได้จบเรื่องกันไอ้เรื่องกันมัดจำแล้วกันบ่คุยบ่ได้คุยกันเลยแล้วโทรมาเหมือนแจ็คสายกว่าบ่ได้รับ
อ่า
เสียววะ
หืมสามสาม
โอ้ยมัน
บ่ดิอ้าว
เสียววะ เสียววะ
แนว
กูจักมองอยู่
อ่ามันรู้จักหม่องอยู่มันก็บ่ได้คิดดอก
คือผมจะบอกนะครับผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวตลอด24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเวลาที่ผมรับโทรศัพท์ง่ายๆก็คือช่วงสายๆประมาณสัก10 โมงนะครับ แล้วก็ถ้าเช้าก็คือเข้าฟาร์มแล้วก็ช่วงหัวค่ำก็คือจะอยู่ในฟาร์มนะครับ
จะหาเนาะ
บางที ถ้ามันเลอะมันเปิดอันมันมีแถม8ตัวแล้วมีแถมมีเศษเกิน8ตัว มีแถมไป8
ก็จะหาเนาะเนาะอุ้ย
อะไรโดดไปหาหมู่ดอกโอ้ย สุดวันแล้ว
นี่นะครับ อันนี้คือถ่ายให้ดูนะครับพี่เขามาจากเอี้ยงก่อนตะการดิพี่
ตะการอุบลเฮานี่
อำเภอตะการพืชผลนะครับ
อุบลเฮานี่ล่ะ
กะว่า ผมวิ่งเป็ดจากร้อยเอ็ดไปรถหนึ่งแล้วก็ตีกลับมาเอาที่ตะการไปรถที่2นะครับกะอย่างนี้ดูนะ ห่างจากหมองแยกกันจากโล ป้อมตำรวจที่
ประมาณ 60กว่า
60กว่าบ่กับบ่ไกลกัน
นะ ก็แล่นมาทหารชั่วโมงหนึงอะนะ
จากหน้าด้านกับประมาณ100กว่าโล100โล
85 ประมาณ
แต่ที่มาบ่ พอช่องเมกกันบ่พี่
ฮอดเลย
โอ
จากฮ้อดเฮือนเลย
ตีไป100โลเนาะไอ้เนาะ
85
อ๋อหอดเฮือนเล่นบ่ครับ
โอ้ย ฮอดเฮือนเลย
นี่นะครับก็ลองดูนะว่า จะมีกำไรหรือจะขาดทุนหรือจะยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ว่าไม่ต้องประกาศหาลูกฟาร์มแล้วลูกฟาร์มยังไม่มีคนเลิกนะครับ ไม่รู้ว่าโควิดหรือโคอะไรผมก็ไม่รู้
เรื่องอะไรกัน เรื่องไปเรื่อย
ตะการพืชผล ตำบลยังอะพี่
ตำบลนาพิน
ตำบลน้ำพี
น้ำปีก
หน้าพี่
นาพิน
นาพินอ๋อครับ
ค่ะ
เผื่อมีคนอยากเข้าไปดูนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ